สวัสดีครับผมกลับมาพบกับ Dragon Quest เจ็ด part ที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ มาเรามาต่อจาก part ที่แล้วเลยกันนะผมที่เราได้ พรมวิเศษมาแล้วนะฮะ ทีนี้เราจะมาลองใช้กันนะผม ออกมานอกหมู่บ้านแล้วก็มาด้านขวานะฮะ กดใช้พรมแล้วเดี๋ยวหาแป๊บ อ่าอยู่นี่เจอละ หลังจากจบ part ที่แล้วผมก็แอบไปฟาร์มเวลมาแล้วนะฮะ นี่ก็พร้อมจะลุยกันแบบยาวๆครับ อ้าวทำไงวะ ทำไมเข้าไม่ได้วะเนี่ย หรือว่าต้องกดใช้อีกรอบเพื่อลง ก็ไม่ใช่นะครับ กดอะไรวะลง อ๋อกด โอ โอเค จัดไป <laughs> ก็ว่าลงยังไงวะ ขึ้นได้ลงไม่ได้ อ่า เข้ามาเจอวิญญาณหนึ่งตัวครับ คุยกับเขา น่าจะเป็นวิญญาณของทหารนะครับ ดูจากชุดแล้วก็มีถืออาวุธด้วย ไม่รู้ว่าโดนกักขังไว้หรือว่าจงใจอยู่ที่นี่นะครับ ปกป้องอะไรบางอย่างหรือเปล่า ไม่รู้นะ หายไปแล้วกลายเป็นโครงกระดูก เฉยเลยนะครับ วิญญาณหายไปกลายเป็นโครงกระดูกแทน โอเค ทำลายหายก่อน อ้าว มีของดี โอเค ต่อไปก็เปิดหีบครับ ได้วายชาร์จมาหนึ่งอัน เรียบร้อย น่าจะหมดหน้าที่กับที่นี่แล้วครับ ขอสำรวจด้านหลังหน่อยเผื่อมีของซ่อนอยู่ ไม่มี โอเค วาร์ปไปที่ ปราสาทได้เลยครับ เมืองปราสาท เราจะไปหาคุณลุงฮอนดาระของเรานะครับ น่าจะอยู่ในบาร์ เมืองนี้บาร์อยู่ที่โรงแรม โอเค นี่ไง โรงแรมเจอละ ชั้นหนึ่งของโรงแรมเป็นบาร์นะครับ อันนี้ จีบสาวอีกแล้วนะครับ มาทีไรก็จีบสาวตลอดคุณลุง ซึ่งคุณลุงมันจะบอกว่ามันไม่ได้ มันไม่มี Hot Stone อยู่ที่ตัวแล้วนะผม Hot Stone มันไปอยู่ที่คนอื่นแล้ว ไปอยู่ที่คนที่ชื่ออะไรนะบลูบลูอะไรไม่สักอย่างนะครับ ไปครับ เราต้องออกเดินทางตามหาชายคนนี้ให้เจอนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องวาร์ปไปที่ นี่ครับ เฮ้ย เฮ้ยวาร์ปไปเมืองนี้ก่อน เมืองนี้ เมืองที่มันมีประกวดสัตว์นะครับ แล้วก็ไปทางไหนวะ เออ ก็เข้าเมืองดิโถ่เอ้ยลืมไปมันคือเมืองนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่บ้านซ้ายบน ไปคุยกับผู้ชายคนนี้ครับผม ที่อยู่ในบ้านบรูจิโอ น่าชื่อว่าบรูจิโอ อ่าได้ข้อมูลมาเล็กน้อยนะผม เดี๋ยวลองคุยกับคนอื่นด้วยเผื่อ มีอะไร บ้านหลังนี้เหมือนผมจะยังไม่ได้ฟาร์มนะ ฟาร์มแต่ในอดีต ถ้าจะไม่ผิด ไหนๆก็แวะมาละ น่าจะมีอะไรให้เก็บบ้าง ไม่มีเลยวะของว่าง เหลือลิ้นชักสุดท้ายครับ อ่า ได้เสื้อมาก็ยังดี อาจจะไม่ได้ใส่แต่ก็ขายแดกได้นะครับ เก็บไว้ก่อน น่าจะไม่มีอะไรละเมืองนี้ ยังไม่ได้มาประกวดเลยว่ะตรงนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โอเค จากนั้นก็วาร์ปครับผม ไปที่เมืองอีกเมืองหนึ่ง เมืองที่มีต้นไม้ใหญ่นะฮะ ก็ขึ้นไปด้านขวาบน บ้านด้านขวาบน เข้าด้านหน้าไม่ได้นะครับ ต้องเข้าด้านหลัง ด้านหน้ามันล็อก เหมือนเคยมาฟาร์มบ้านหลังนี้แล้วนะครับ อ่า คุยกับไอ้คนนี้ นี่พูดถึงคนเดียวกันนะครับ น่าจะมาหาเบาะแสของคนที่ชื่อบรูจิโอเนี่ยนะฮะ ที่เอาฮอตสโตนไป โอเค น่าจะเสร็จละ อืม โอเค ออกไปจากหมู่บ้านได้เลยฮะ แล้วก็วาร์ปอีกครั้งหนึ่ง ไปที่นี่ โอ อาร์ อะไรสักอย่างเนี่ย เสร็จแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะผม นี่ เราต้องข้ามฟากไปอีกฝั่งด้วยพรมนะฮะ ก่อนหน้านี้เราไปฝั่งนู้นไม่ได้เพราะเราไม่มีพรมนะฮะ โอเค เรียบร้อย สะดวกขึ้นเยอะ ไอ้ที่ที่เราไปไม่ได้เราสามารถไปถึงได้หมดแล้วนะครับตอนนี้ บ้านฝั่งซ้ายมีอะไรไหม มีเรือ แล้วก็มีถังสองใบ ไม่มีอะไร โอเค เป็นว่าฝั่งซ้ายไม่มีอะไรนะฮะ ต่อไปเป็นฝั่งขวา บ้านหลังนี้ใหญ่โตน่าจะมีของดีบ้าง เอ่อ เฮ้ย มีบันไดอยู่ข้างในนั้นหนึ่งอัน อันนี้ไม่มีอะไรครับ เข้าบันไดไปก่อน มีหีบกับของเพียบ เก็บให้หมดครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อืม ใช้ได้ใช้ได้ มีถุงนี่ยกได้ไหม ไม่ได้ แต่ขวดอันนี้ได้นะฮะ โอเค ถุงยกไม่ได้ ลองแล้วครับ ทุกมุม ต่อไปเปิดหีบ อ่า ได้ชาร์จมาอีกแล้ว แลนชาร์จ ต่อไปกล่องซ้ายเป็น ชุดเกราะว่ะ ช่างมันเก็บไว้ก่อนครับ แล้วก็ขึ้นไปชั้นสองเลย เจอใครใครวะเนี่ย แต่งตัวเหมือนนักโทษเลยว่ะ ไม่น่าใช่คนที่เราตามหานะครับ ปึ๊บ ได้โบมาอีกแล้วสองอันแล้วนะโบ เปิดหีบข้างหลังก่อนก็ได้ ใช้กุญแจชาติโจรของเราครับซื้อมาทีเดียวคุ้ม ต่อไปกล่องนี้ กุญแจโจรที่ซื้อมา part ก่อนหน้านู่นครับคุ้มจริงเปิดได้หลายกล่องแล้วก็ได้ของดีด้วยกล่องที่เป็น กล่องที่ต้องใช้กุญแจโจรเปิดเนี่ย ต่อไปก็ คุยกับนี่ครับน่าจะเป็นคนที่เราตามหาอยู่นะครับ ที่เขามี Hot Stone ติดตัวอยู่ Hot Stone นี่มีความสำคัญต่อการดำเนินเนื้อเรื่องใน part นี้มากนะครับถ้าไม่มีนี่คือตัน คุยจบแล้วไงต่อ อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้น งั้นเดี๋ยวเราลองคุยอีกทีดิเพื่อความปลอดภัย เพื่อตกหล่นอะไรไปนะฮะ ไม่มีอะไรออกไปได้อะไรงั้นอะ โอเคทางออกอยู่นี่ <laughs> ออกผิดทาง อ่าถูกละบรูจิโอมันก็จะขอเดินทางไปกับเราด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องหาหอคอยให้เจออีกผมก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราไปคลำหาพร้อมกัน จอยปาร์ตี้เรียบร้อย โอเค ทีนี้เราก็จะวาร์ปไปที่หมู่บ้านล่าสุดที่เราเคยไป ฮาเมเลียหรือเปล่าวะ เออน่าจะอันนี้ หรือเปล่าวะ อันนี้ไม่ใช่นี่คืออันบ้านต้นไม้เนาะ อ่าถูกต้องอันนี้แหละ ต่อไปก็ ต้องหาไอ้ที่วิหารที่ไว้แลกเหรียญให้เจอนะผม ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอบินหาก่อน ไม่ชัวร์ทางนะครับว่าอยู่ตรงไหน ไอ้นายนี้ไม่น่าจะใช่ป่าวะ ใช่ทางนี้ป่าวะ ภูเขามันเยอะจังวะ อ๋อไม่ใช่ละอันนี้ออกมาด้านนอกนะครับมันน่าจะอยู่ด้านใน ส่วนด้านบนเป็นเกาะที่มีต้นไม้ใหญ่นะครับ ผมว่าไม่น่าใช่ น่าจะอยู่โซนล่างๆนี่แหละ เอ๊ทางเข้ามันอยู่ไหนวะ อันนี้ก็น่าจะไกลไปละไม่น่าใช่ฝั่งนี้แล้วครับ งั้นคงอยู่ทางที่เราแยกเมื่อกี้น่าจะตรงนี้แหละอันนี้มันตัน น่าจะนี้ เข้าไปไม่ได้แล้วนะครับผมมันสามารถเข้าพื้นได้แค่นิดเดียวนะครับ มีปราสาทอยู่นี่น่าจะใช่อันนี้นะครับปราสาทที่เอาไว้แลกเหรียญ แล้วเดี๋ยวเราต้องขี่พรมข้ามแม่น้ำนี่ครับเดี๋ยวแวะเข้าไปดูก่อนแล้วกันเผื่อมีจุดเซฟให้ นี่ไอเหรียญที่เราเก็บได้ในเนื้อเรื่องตลอดตลอดนะครับเอามาแลกตรงนี้นะครับ แต่ผมขอเก็บไว้อีกนิดนึงเดี๋ยวค่อยมาแลกนอกรอบเอา เหมือนรู้สึกว่ายังไม่เยอะพอนะครับ แล้วก็ข้ามตรงนี้ครับผมขี่ผมข้ามตรงนี้ไป ผมอยู่ไหนวะอ่าอยู่นี่ ชอบลืมตลอดเลย นี่แล้วเจอหอคอยแล้วครับ เข้าไปเลย นี่ก็ดู cutscene นะผม จะใช้ hot stone ในการเปิดประตูนะครับ เรียบร้อยประตูเปิด ไปครับเข้าข้างในได้ โอ้ไปทางซ้ายก่อนไหมทดตรวจสอบก่อนครับ หมุนมุมกล้องด้านนี้ตัน ซอยตรงนี้ก็ตันนะครับจำไว้ ต่อไปเข้าตรงกลาง แล้วก็ออกขวาไหมเพราะว่าด้านซ้ายมันตันครับ อ่ามีบันไดหนึ่งอันลองขึ้นไปก่อน โอเคสำรวจทางนี้ไปไม่ได้น่าจะตันใช่แต่บันไดอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ มีหีบสมบัติหนึ่งอัน โอเคได้ของมา แต่น่าจะตันนะเนี่ย โอเคตันเรียบร้อยแล้วต้องหาทางขึ้นจากฝั่งนู้นนะครับเห็นบันไดละ ย้อนกลับไปใหม่ ทีนี้อ้อมด้านล่างมั่งเลย ขึ้นด้านบน แล้วก็มีบันไดตรงนี้ น่าจะอันนี้แหละ เสร็จแล้วก็เมื่อกี้เราเห็นบันไดอยู่ด้านล่างนะฮะ อ้อมล่างลงมานี่ไงเจอละ ต่อไปก็ ขึ้นไปหาบันไดต่อไปครับเราต้องขึ้นไปบนยอดให้ได้นะครับ อันนี้ตัน ตรงนี้มีบันไดไหมไม่มี โอเคนี่บันไดอยู่นี่ ขึ้นมาโอ้ เฮ้ยมีหีบเข้าไปเอาไม่ได้ อ้อมล่างดิอ้อมด้านล่างอ่าด้านล่างเข้าได้นะฮะ ได้เงินมาอีกสามร้อยเจ็ดสิบเยี่ยม ขึ้นบันไดไปต่อครับ ค่อนข้างสูงนะ โอ้โหทางวงกตว่ะ อันนี้ตกไปนี่ผมว่าเริ่มใหม่แน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆไปครับเลาะไป ในขณะเดียวกันเราต้องกวาดสายตาในการมองหาบันไดด้วยนะครับว่าขึ้นชั้นต่อไปแม่งอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้แม่งถี่มาก เฮ้ยเหมือนเห็นตรงนู้นหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะขอหมุนมุมกล้องดีๆก่อน ขี้เกียจหลงนะครับ ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ไม่น่ามีว่ะ น่าจะฝั่งนู้นละ ลองไปดูฝั่งนู้นก่อน เลาะขอบๆไปก่อนครับ นั่นไงเจอละบันไดอยู่นู่น เดี๋ยวขอส่องทางเข้าก่อนน่าจะเข้าจากด้านขวานะครับ อ่าแบบนี้ ถือว่ามาถูก ขึ้นไปอีกครับ สูงมากสูงมากหอคอยนี้ โอ้โหทางวงกตอีกแล้ว หาหมุนหมุนหาก่อนครับอยู่ไหนไม่รู้ฝั่งขวานี่ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเท่าที่ดู ตรงไปต่อก็ตันแต่มีหีบอยู่นะครับนี่แต่เราเข้าไม่ได้ต้องอ้อม ฝั่งฝั่งด้านซ้ายเหมือนไม่มีอะไรละ น่าจะอยู่บันไดน่าอยู่ทางขวา อันไงเจอละอยู่นี่ เอาหีบก่อนไหนๆก็ไหนๆละ ได้เหรียญมาอีกหนึ่งเยี่ยมคุ้มค่าที่เดินมา ต่อไปขึ้นบันไดน่าจะมาทางไหนวะ อ้อมขึ้นบนนะครับ นี่อ้อมบนนี้ นี่ได้บันไดละ ต่อไปก็โอ้โหบันไดสี่อันเรามาวัดดวงครับเอาอันนี้แล้วกัน ดิดเคเหมือนจะมาถูกหรือเปล่าวะหรือมันมีของ ไม่มีนะครับสองฝั่งซ้ายขวาไม่มี เฮ้ยแต่อันนั้นมีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอาอัน ไม่ได้ครับงกคนงกอย่างเรา พลาดไม่ได้สักหีบนะครับ เปิดมาเป็น ของว่างไอชิบหายอุตส่าห์เดินลงมา โถ่เอ้ย เสียเวลาไหมเนี่ย ทั้งที่เราเลือกถูกตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับแต่ความโลภเป็นเหตุ ทำให้ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเสียเวลาต่างหาก ไปครับไปต่อ หาวงกตอีกแล้วโอ้โหแม่งเยอะจังวะ เออ แถวนี้ไม่มีบันไดนะครับ เดี๋ยวเราลองลัดเลาะออกไปก่อน ลองเล่นด้านนอกครับเผื่อจะเห็น ปึ๊บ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 อันนี้ตัน ต้องเข้าด้านในละ มันบังคับเราเข้าตรงนั้นนี่ไงบันไดอยู่นี่ ต้องไปอ้อมมาจากด้านบนนู่นนะฮะหาทางเข้าด้านบนให้ได้ เออทางนี้ โอเคถูกละถูกละ นี่เราอ้อมเข้าได้ละ เข้ารูนี้ก็ได้อ๋อจริงๆเข้ารูเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร คราวนี้ถูกแน่นอน เราเล็งทางมาระยะไกลแล้วนะครับเราเลยรู้ว่าต้องเข้ารูไหน อ่า cutscene เรามาถึงยอดแล้วว่ะ แม่งเอ้ยกว่าจะถึง ไอ้บูริโอจะมอบ Hot Stone ให้เรานะครับผม ทีนี้ก็ได้ Hot Stone มาติดตัวแล้วฮะ จากนั้นก็ขึ้นไปด้านบนยอดหอคอยนะครับผมแล้วก็กดใช้ Hot Stone ซึ่งมันอยู่ไหนวะ ของเราเต็มกระเป๋ามากครับ ทรัพย์สมบัติเยอะมาก กดใช้เลย เปล่งแสงอะไรบางอย่างขึ้นมาครับผมพร้อมกับชายแก่หนึ่งคนกับ แผ่นหินหนึ่งแผ่น เขางงนะครับว่าเขามาอยู่ที่นี่ได้ไงนะครับอาจจะโดนผนึกไว้หรือเปล่าวะแล้วเราก็มาช่วยไว้ไม่แน่นะครับ พูดถึงคนที่ชื่อ Demon Lord ด้วยอาจจะโดน Demon Lord ผนึกไว้ น่าจะเป็น final boss ของภาคนี้นะครับผมคิดว่า ได้ Fire Charge มาแล้ว เราคุยกับคุณลุงนะครับ เป็นไงมาไงวะเนี่ย เห็นไหมพูดถึง Demon Lord อีกแล้ว คุณลุงน่าจะขอเดินทางไปกับเรานะครับทีนี้เราก็จะมี เพื่อนร่วมทีมสี่คนแล้วนะครับหลังจากที่ลุยสามคนมาอย่างยาวนาน องค์ชายแม่งทิ้งเราไปนะครับตอนนี้เราได้คนใหม่มาแทนละ เยี่ยมทีนี้ปาร์ตี้แล้วก็สมบูรณ์แบบแล้วครับ กลับไปคุยกับไอ้บูจิโอ กลับบ้านได้แล้วครับ ทีนี้ตอนขากลับโดดลงเลยน่าจะได้มั้ง เราเอาไซด์ออกไปได้ไหมเดี๋ยวลองเอาไซด์ก่อน เอาไซด์ไม่ได้นะฮะโอเคต้องเดินออกไปอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะโดดลงไปเลยดูดิว่าเราจะไปโผล่ตรงไหน โอ้โหออกมาข้างนอกเลยดีนะไม่ตกลงมาเนี่ยไม่งั้นเริ่มใหม่หมดเลย โอเค ไอ้บูจิโอมันก็จะขอตัวไปก่อนนะผมหมดหน้าที่มันละ ตอนมาแม่งมากับเรานะครับตอนกลับกลับเองได้สุดยอดดีไม่ต้องไปส่งมัน เรียบร้อยครับจากนั้นเราก็จะไปเปลี่ยนอาชีพให้ Melvin นะครับ เขาเวลสิบเก้าเองเหรอวะ แต่น่าจะเป็นเวลสิบเก้าที่โหดกว่าเรานะครับ เลือดมันตั้งร้อยเจ็ดสิบกว่าเนี่ย ไปที่วิหารครับไปเปลี่ยนอาชีพก่อน เดี๋ยวคงต้องมีฟาร์มนอกรอบกันบ้างแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาเป็นอาชีพอะไรอยู่ อ่า ตอนนี้ผมก็เป็น Dragoon God Hand แล้วก็ Teen Idol นะครับ มาริเบล อ่า ส่วน Melvin นี่ยังเป็นฮีโร่ธรรมดาอยู่ เอาเป็น Warrior แล้วกันไหม น่าจะโอเคสุดแล้วมั้ง จะได้มีตัวมาชนอีกหนึ่งตัว เอา Warrior แล้วกัน เดี๋ยวไอ้พวกมาวงมาวินเนี่ยผมไปเก็บทีหลังแล้วกันนะครับ เพราะว่าต้องเล่นเนื้อเรื่องก่อน ตอนนี้ผมฟาร์มมาพอสมควร น่าจะไหวละสามคนแรก โอเค อาชีพก็ไปไกลแล้วนะฮะ มาออกไปข้างนอกครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย